คู่ต่อไปครับมาเข้าแถวรอเลยนะครับ คู่ต่อไปนะครับมาเข้าแถวรอเลย สากกำแพงวิทยาคมกับ
กนวนยิงก่อน
บึงบูร FC เข้าไปแล้วครับมา ยิงลูกแรกนะครับเข้าไปแล้วครับ เข้าไป ครับ เอาเช่นเดียวกันครับ ครับ ถึงตัวให้เรียบร้อย บึงบูรกับ สากกำแพงนะครับสามแพงวิทยาคมพระราชดมภาพ ครับ แต่เท่ากันครับคน1-1นะครับเข้าก็1-1เช่นเดียวกันครับคนที่สอง เข้าไปแล้วครับ คนที่สองของ นะครับ คนที่สองนะครับ ขนมสีแก้วก้านเหลืองนะครับต่อไปต้องเล่งครับ เช่นเดียวกันครับโอ้ ครับ2-2ครับ คนที่สามของ ขนมสีแก้วก้านเหลืองนะครับ เข้าไม่เข้าเช่นเดียวกันครับ ตรงเลนคนที่สาม เตะเพื่อเสมอนะครับ เข้าไม่เข้าเช่นเดียวกันครับอ้าว ครับ คนที่สามนะครับต่อไปคนที่สี่ ขนมสีแก้วก้านเหลืองนะครับ เข้าไม่เข้าเข้าเช่นเดียว ปัดได้ครับจะปัดไม่อยู่ครับตรงตัว ครับ ต่อไปโรงเรียนบ้านทรงเลงครับ เข้าไหมโอ้ โรงเรียนบ้านทรงเลงไม่เข้านะครับคนที่ห้า คนที่ห้านะครับ คนนี้ยิงไม่เข้าก็ ครับ เข้าไม่เข้าโอ้ยเข้าครับ ผลสุดท้ายครับกระโดดสีแก้วการเหลืองนะครับสนามนะครับ นักเรียนนักกีฬาอย่าเพิ่งออกนอกสนามนะครับ อย่าเพิ่งออกมานะครับ
ขนวนสีแก้วกระเหลืองชนะจุดโทษ
โอ้ ครับ
5-4
ขนมสีแก้วก้าน